สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ ป้ากำลังทำความสะอาดเห็ดนะคะ อันนี้จะทำเมนู แหนมเห็ดแล้วก็ทอดมันเห็ด ก่อนอื่นมาดูวิธีที่ป้าเนยทำความสะอาดนะคะ แล้วก็เก็บเห็ดมาจากป่าใช่ไหมคะ ก็เราจะมา ดอกต่อดอกเลยค่ะ ต้องดูว่า มันใช่เห็ด มันจะมีเห็ดพิษเห็ดเบื่ออะไรปนมาไหม แล้วก็เราก็เช็คแต่ละดอกว่า มีตัวทากเข้าไปอยู่ในนี้หรือเปล่า เพราะว่าเขาจะมีเนี่ยนะ เดี๋ยวเอาดอกใหม่ฮะ ถ้าดอกใหญ่ๆหน่อยเขาก็จะมีรู เนี่ยค่ะ ป้าก็จะฉีกเป็นสองชิ้นแบบนี้นะ นี่ แล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็ เช็คไปด้วยว่าเออมันใช่เห็ดที่เรากินได้ไหม เผื่อบางทีมีเห็ดเบื่อปนมานะคะ นะ ก็เนี่ยค่ะก็นั่งทำไปเรื่อยๆถังนี้น่าจะครึ่งชั่วโมงเสร็จไหมเนี่ย <laughs> เออทำไปทำไป เก็บมาแล้วก็ต้องทำนะคะ ต้องรับผิดชอบเนาะ ก็ในเก็บมาเมื่อวานได้สองถังใช่ไหมคะ ก็เนี่ยถังนี้ก็จะได้ประมาณสองเมนูเนาะ แล้วอีกถังนึงจะไปฝากเพื่อนค่ะ ไปฝากแม่ลูกอ่อน แม่ลูกอ่อนเข้าป่าไม่ได้ โอเคค่ะ ขอตัวทำความสะอาดเห็ดต่อก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันป้าเนยทำเมนูอะไรให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ หลังจากป้าเนยนั่งฉีกฉีกฉีกนั่งคัดเฟ้นให้ เอาดอกที่แบบ ก็ไม่เจอนะคะ ไม่เจอเห็ดที่มีพิษค่ะป้าเนยก็ดูแล้วแต่ว่าเราก็เช็คให้แน่ใจอีกทีนึงนะ จะมาล้างน้ำค่ะ ล้างทำความสะอาดแล้วจะเอาไปต้มนะคะ บางคนเขาก็นึ่งเอาก็ได้ค่ะ แต่ว่า ป้าเนยจะต้มต้มเสร็จแล้วป้าเนยก็จะมาล้างอีกทีนึงเนาะ ให้แบบว่าสะอาดให้มั่นใจจริงๆเนาะ โอเคค่ะ เปิดน้ำล้างสัก สามสี่รอบเนาะแล้วก็เอาไปต้มบางคนก็วางในกระทะเลยก็ได้ค่ะไม่ต้องต้มน้ำ คนฟินเขาก็จะวางในกระทะเลยล้างแล้วเนาะ เขาไม่ค่อยต้มหรอกค่ะเขา เอากระทะที่แบบไม่ไม่มีน้ำนะคะ วาง แต่ป้าเนยจะล้างก่อนแล้วก็ล้างเสร็จแล้ว ก็ต้มต้มแล้วก็ล้างอีกค่ะ โอเค โอเคค่ะต้มจนเขาเดือดจนสุกดีแล้วนะป้าเนยก็จะมาตัก ตักไปล้างน้ำเย็นอีกรอบนึง นะคะ เพื่อให้มั่นใจว่าเขาสะอาดจริงๆนะ โอเคค่ะ ต้มออกมาแล้วเหลืองใช่ ฝ้าขึ้นหน้ากล้องอ่ะ ต้มแล้วล้างแล้วนะคะล้างแล้วก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้ ตอนนี้ยังไม่ได้ปั้นให้แห้งดีเลยค่ะเพราะว่าเราวางสะเด็ดน้ำไม่พอนะคะจะต้องปั้นให้แห้งดีนะ อะไรก็จะปั้นน้ำออกให้หมดเลยแล้วก็จะไป ไปสับนะคะไม่ไม่ถึงกับสับอะค่ะก็หั่นหั่น ให้เขาไม่ได้เป็น ยังเป็นดอกๆอยู่นะ สีเหลืองสวยเชียว โอเคค่ะปั้นแล้วก็สับก่อนนะ สับแล้วนะคะสับแล้ว ทีนี้ก็จะมาเตรียมพวกนี้ค่ะ มีกระเทียมมีข้าวนะอันนี้ข้าวเหนียวค่ะ มีผงแหนมมีเกลือค่ะ เกลือ วันนี้จะใส่อันนี้นิดหน่อยอย่าตกใจนะคะวันนี้จะใส่ไปนิดหน่อยแค่นั้นเองนะ ผงนัวผงนัวอายิโนะโมโตะ โอเคค่ะตำกระเทียมก่อนนะคะ โอเคค่ะป้าเนยตำกระเทียมได้มาแล้วนะคะป้าเนยใส่แค่ห้ากลีบนะคะไม่ได้ใส่หมดถ้วยที่เห็นนะคะ แล้วก็ อันนี้เกลือเกลือที่มากับผงแหนมนะคะ นี่ป้าเนยก็จะใส่ไปหมดนี่แหละ ก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แต่ป้าเนยจะลงสูตรคร่าวๆให้นะคะเพื่อนๆก็ลงไปปรับใช้กันนะ แล้วข้าวเหนียวนี่ ข้าวเหนียวนี่ใครจะใส่เป็นข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าข้าวเจ้าก็ขอให้เป็นข้าวแข็งจะดีนะคะ พวกข้าวตะแห้งอะไรพวกนี้ ผงแหนมนี่ก็จะใส่ไปหมดทั้งถุงเลยเพราะว่าเห็ดของป้าเนยค่อนข้างจะเยอะนะคะเป็นกิโลเลยนะคะ โอเค ลงมือคนผสมไปเลย ใส่ไปค่ะ ข้าวก็ ค่อนข้างจะเป็นก้อนเดี๋ยวเราไปขยำในนั้นอีกทีนึง ใส่ไปนิดหน่อยก่อน พอแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวแกะถุงเกลือก่อนนะคะ โอเคค่ะ เกลือเกลือใส่เข้าไป ก็เลยคิดว่าไม่เค็มหรอกนะคะเนี่ย ต้องเพิ่มเกลือแล้วตอนนี้ตอนนี้ชูรสค่ะตอนนี้ป้าเนยใส่ไปนิดหน่อยนะ โอเคแล้วก็ มาคนผสมเลย จะบอกว่าเพื่อนๆระวังกระเทียมนะคะกระเทียมอย่าใส่เยอะนะคะเพราะว่าเขาจะกลิ่นเขาจะฉุนมาก ก็ขยำเหมือนคล้ายๆแหนม แหนมหมูแหนมอะไรอะเนาะ ขยำไปถ้าใคร ถ้าบ้านเรามีเห็ดที่เขาเพาะเลี้ยง เห็ดนางฟ้าเห็ด ญี่ปุ่นอะไรพวกนี้ก็ ทำได้นะคะแต่ว่าเห็ดพวกนั้นไม่ต้องต้มค่ะเห็ดพวกนั้นเอานำมาฉีกๆแล้วก็ไปนึ่งแล้วก็มาทำได้เลยนะ นี่ค่ะขอขยำให้เต็มที่กันนะ เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้ว ประมาณนี้ค่ะหน้าตา กินได้แล้วนะคะเนี่ย <laughs> เปรี้ยวแล้ว แต่ป้าเนยจะมา ใส่ถุงนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าป้าเนยใส่ถุงมาแบบออกมาแบบไหนนะ หลานชายตื่นแล้วนะคะจะมีเสียง มีเสียงเอฟเฟกต์บ้าง คือค่ะป้าเนยก็จะทำแบบนี้นะ ใส่พริกเม็ดไปเม็ดนึง นะคะ แล้วก็จะมามัดถุงแบบนี้ ได้อยู่นะสิบถุง พรุ่งนี้ก็กินได้แล้วค่ะเนี่ย พรุ่งนี้ก็กินได้แล้ว ชิมแล้วค่ะรสชาติโอเคเลย เดี๋ยวป้าเนยลงสูตรคร่าวๆให้นะ อะไรน้องตั้ง เออ โอเคค่ะเสร็จแล้วค่ะ บ้านป้าเนยนะทุกคนตื่นแล้วทางนี้ก็ทีวีในห้องน้ำกระเป๋าผมนะคะ ก่อนหน้านี้ดูดฝุ่นค่ะ <laughs> โอเคค่ะเสร็จแล้วค่ะ ได้สิบห่อนะคะ สองสี่หกแปดเก้าโอ้ยสิบเอ็ดค่ะได้สิบเอ็ดอยู่นะ อันนี้ลูกค้าจะมารับไส้อั่วกับพริกแกงจะ ฝากให้ลูกค้าไปชิมนะคะ อร่อยค่ะอร่อย ก็เอาเมนูจากเห็ดดำมาฝากหนึ่งเมนูค่ะเมนูต่อไปจะเป็นอะไร รอติดตามชมนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของป้าเนยด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าเนยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะสวัสดีค่ะ